มาค่ะพี่มีเรื่องจะบอก วันนี้จะชวนมาทำลูกตาลลอยแก้วกัน ของดีของบ้านหนองขาวนะคะ ลูกตาลสดๆ น้ำตาลสดๆค่ะเต็มเลยนะคะ ถ้ามาสองข้างทางนี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะว่ามีร้านขายลูกตาลสด น้ำตาลสดเยอะมากเลยค่ะ วันนี้หนิงก็มาเลือกลูกตาลสดๆนะคะ ไปทำลูกตาลลอยแก้วจ้า จะบอกว่าลูกตาลเนี่ยถ้าแวะเจอร้านที่แบบ บังเอิญเขาขายถูกนะคะ ก็ถุงละ เจ็ดสิบ บาทจ้ะ แต่ถ้าไปเจอบางร้านมันก็จะมี แปดสิบ บ้าง เก้าสิบ บ้างนะคะ ลองเลือกดู อันนี้เป็นหัวตาลค่ะ คนหนองขาวชอบเอาไปทำแกงเผ็ดหรือไม่ก็แกงกะทินะคะ จะมีรสชาติแบบขมๆหน่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลโตนดจ้า ถุงละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่แพงนะคะ น้ำตาลหอมๆ อันนี้เขาเอาลูกตาลแบบว่าแข็งๆมาทำเป็นลูกตาลเชื่อมแห้งนะคะ ถ้วยละ ยี่สิบ บาทจ้าและนี่นะคะน้ำตาลสดนะคะ บ้านหนองขาวค่ะ ก็ขวดละ สี่สิบ บาท สาม ขวดร้อยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ผ่านมาทางกาญจนบุรีอู่ทองนะคะ เพราะว่าเส้นนี้จะผ่านบ้านหนองขาวด้วยนะคะ ผ่านมาก็จะเห็นสองฝั่งมีขายน้ำตาลสด ลูกตาลสดเต็มเลยจ้า ผ่านมาก็อย่าลืมแวะซื้อกันด้วยนะจ๊ะ หนิงก็ได้ลูกตาลนะคะ ที่จะนำไปทำเป็นลูกตาลลอยแก้วแล้วจ้า วิธีเลือกลูกตาลนะคะ ให้เลือกลูกตาลแบบอ่อนๆนิ่มๆเป็นวุ้นค่ะ แล้วเราก็นำมาปอกเปลือกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องนำไปแช่ฟิตนะจ๊ะ ใครที่บอกว่าปอกเปลือกแล้วขี้เกียจปอกก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้ลูกตาลลอยแก้วอร่อยๆ <laughs> จ้า ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ไม่ต้องให้ติดเปลือกนะ เดี๋ยวจะขมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ต้มกับน้ำตาลครึ่งกิโลค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอม แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลจนเดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็น มาหั่นตัวลูกตาลกันดีกว่า ลูกตาลสดเนี่ยถ้านิ่มๆอ่อนๆจะหั่นง่ายแบบนี้เลยนะคะ ให้เลือกลูกตาลแบบนี้นะคะ แล้วมาค่ะ เสร็จแล้วลูกตาลที่หั่นแล้วนะคะ นำไปเทใส่หม้อในน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วได้เลยจ้ะ แค่นี้เองก็จะได้ลูกตาลลอยแก้วนะคะ ไว้กินแก้ร้อนกันจ้า ใส่น้ำแข็งได้ตามใจชอบเลยนะ บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยทำลูกตาลลอยแก้วสูตรนี้นะคะ ลองทำรับประกันแน่ว่าจะติดใจกันทั้งบ้านเลยนะคะ วิธีนี้นะคะเราจะได้ลูกตาลลอยแก้วที่นุ่มๆเหมือนวุ้น แล้วก็มีความหอมของลูกตาลสด ซึ่งมีน้ำตาลเนี่ยที่อยู่ในลูกตาลนะคะ อร่อยมาก ลองไปทำดูนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า